เสียงธรรม 106.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดบุปผาราม ตำบลแจ้งเปิ้ง อำเภอแม่แจ่ม ครับ มาแล้วเน่อ วันนี้เป๋นเพราะอะหยังก็บ่ฮู้เน่อ วันนี้นะ สถานีมัน บ่ใจ้สถานี มันเป๋นระบบโทรศัพท์ของอาตมาเอง วันนี้ เดี๋ยวก็ติด ก็เดี๋ยวก็หลุด ก็เดี๋ยวก็หลุด บ่ฮู้เป๋นเพราะอะหยังเน่อ ต้องหน้าสิ่วหลาย ศรัทธาญาติโยม สถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม 6.50 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่วัดบุปผาราม ตำบลจ้างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ โดยเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมงคลวิสิทธิ์ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม ท่านปลัดอุทัย ทั้งสองท่าน สองอุทัย สถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน บ้านดงดำ ตำบลหางดง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ สถานีวิทยุแม่วางเรดิโอ อำเภอแม่วาง สถานีวิทยุบ้านแป้นเรดิโอ บ้านแป้น อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน สถานีวิทยุสีคำเรดิโอ จังหวัดน่าน สถานีวิทยุชุมชนเมืองลี้ วัดพระธาตุห้าดวง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน โดยป้อครูอเนก อินาจันทร์ สถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์ สถานีวิทยุแม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอ 104.50 บ้านสันมะนะ ตำบลแม่เจดีย์ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย โดยป้อน้อยสุวรรณ แม่อนง พรหมมินทร์ สถานีวิทยุเวียงป่าเป้าเรดิโอ สถานีวิทยุดอยหมอกเรดิโอ และสถานีวิทยุของคุณโยมดารุณี สถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง 106.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดบุญวาทย์วิหาร โดยป้อครูด็อกเตอร์จิรศักดิ์ ปันลำ สถานีวิทยุลำปางสตาร์ 101.25 เมกะเฮิรตซ์ ของคุณโยมดารุณี สถานีวิทยุลำพูนเรดิโอ ป่าสัก ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน นี่ก็คือสถานีวิทยุต่างๆ ตี้เปิ้นลิงก์สัญญาณสู่เครื่องรับสถานีวิทยุของญาติโยมในค่ำคืนวันนี้ มาปะกั๋นวันนี้ เป๋นค่ำคืนของวันศุกร์ตี้ 2 มกราคม พุทธศักราช 2569 เดือน 4 เหนือ เดือนยี่ใต้ออกมานี่ 14 ค่ำ พร่ำว่าเป๋นวันศุกร์ วันนี้เป๋นวันห่อวันดา เป๋นวันกะวันเกียม เป๋นวันโกน ตุ๊เจ้าพระนายได้โกนผม นะ เปิ้นฮ้องวันโกน ตุ๊เจ้าพระนายก็โกนผม ศรัทธาญาติโยมก็ห่อดากั๋น เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป๋นวันศีลใหญ่ เป๋นวันเดือน 4 เป็ง หรือว่าเป๋นเดือนยี่ ของตางภาคกลาง ตางภาคกลางภาคใต้ก็ฮ้องว่าเป๋นเดือนยี่ แต่ตางบ้านเฮาฮ้องว่าเดือน 4 เป็ง และวันพูกนี้ประเพณีสำคัญของตางเมืองเหนือเฮาก็คือเนาะว่าตานข้าวใหม่ ตานข้าวใหม่ วันพูกนี้ก็ตานข้าวจี่ข้าวหลามกั๋น วันพูกนี้ตานข้าวจี่ข้าวหลาม ข้าวต้มขนม วันนี้ศรัทธาญาติโยมก็คงห่อข้าวต้มขนมกั๋น วันนี้นะ ห่อนึ่งห่อหมก <laughs> ห่อนึ่งห่อหมกกั๋น วันพูกก็ตานขันข้าวหาญาติปี้น้อง ตานขันข้าวหาป้อหาแม่หาอุ๊ยหาหม่อน แล้วก็จะไปตานขันข้าวหื้อกับป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยเฮาตี้ยังมีอยู่ คนเฒ่าคนแก่ คนเฒ่าคนแก่ตี้มีชีวิตอยู่ ก็จะได้ไปกิ๋นไปตานหื้อเปิ้น เอาข้าวใหม่น้ำหวานไปตานหื้อเปิ้น เปิ้น วันนี้ก็รำเคนแต๊เนาะ วันนี้บ่ฮู้ว่ามันเป๋นเพราะอะหยังกับระบบโทรศัพท์นี่นะ วันนี้นะ วันนี้ก็มาแจ้งแต๊แจ้งว่าเนาะ อู้ได้หน่อยก็หยุด อู้ได้หน่อยก็หยุด มันหลุดไปนะ ศรัทธาญาติโยม บ่ฮู้ว่ามันเป๋นเพราะอะหยังเน่อ อาตมาก็จ๋นปัญญา โทรศัพท์เฮาก็บ่ได้มีปัญหา มันมีระบบ มันมีปัญหากับคลื่นของมัน ศรัทธาญาติโยม มันมีปัญหากับคลื่นของมันปุ้น ระบบคลื่นของมันปุ้น บ่ฮู้ว่ามันเป๋นเพราะหยัง
สัญญาณเป๋นอะหยังบ่ฮู้แต๊ ครูบาลักษณ์ได้ยินนี่ก็ดีนะครับ ลองปิดเครื่องแล้วเปิดแถมใหม่นะครับ ลองปิดเครื่องแล้วปิดเครื่องมือถือ ลองเปิด ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับ นิมนต์ครับ
อ่ะ ศรัทธาญาติโยม อาตมาภาพก็เลยจัดก๋านปิดเครื่อง แล้วเปิดแถมใหม่เรียบร้อย คือมัน แล้วบ่ฮู้ว่ามันจะดีก่อ ถ้าเป๋นต่อไปอ่ะ ผมจำเป็นขอเทปส่วนกลางออกเลย ถ้ามันยังมีปัญหาอยู่ก็มาจะขอเทปส่วนกลางออกละ เพราะว่าใจ๊ก๋านบ่ได้วันนี้ อาตมาก็ปิด ปิดแล้วก็ต้องเปิด แต่กว่าตี้จะเปิด มันก็ใจ๊เวลาหลายนาทีอยู่ ปิดบ่เปิดก็บ่ได้ เฮาจะป่อยหื้อมันเป๋นอย่างนี้ไปตลอด ก็จะเมาค่าเข้ากับมัน เฮาก็ต้องปิดเครื่องแล้วต้องเปิดเครื่องใหม่ เปิ้นเอาว่าหื้อมันเปิดใหม่ทั้งหมด บ่ฮู้ว่าวันนี้มันเกิดอะหยังขึ้นเน่อ อันนี้นะ อ้าว ก็ต้องเวลาตี้จะเอื้ออำนวยเนาะ แล้วอาตมาภาพจะชดเชยเวลาหื้อเถิง 10 โมงเนาะ เป๋นไงว่า นี้อาตมาจะได้ชดเชยเวลา แต่ถ้ามาดับผมกำนี้ก็จะขออนุญาตเอาส่วนกลางออก อันนี้บอกแต่